การนักเรียนมัธยมปลายผู้มีพรสวรรค์ด้านการเขียนนิยายออนไลน์ได้รับแรงบันดาลใจจากฝันร้ายที่เขาพบเจออยู่บ่อยครั้งฝันนั้นเริ่มจากภาพของหญิงสาวที่ถูกทิ้งอยู่ข้างทางในสภาพบอบช้ำใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเจ็บปวดภาพที่ตามมาคือเธอถูกชายคนหนึ่งกระชากตัวจากรถมอเตอร์ไซค์ทุบตีอย่างโหดร้ายและลากร่างเธอไปยังที่ลับตาก่อนที่ชายคนนั้นจะลงมือข่มขืนและสังหารเธออย่างโหดเหี้ยม ในฝันนั้นเขาได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเหมือนเป็นผู้เฝ้ามองเขารู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในที่เกิดเหตุแต่มองดูทุกอย่างโดยไม่สามารถทำอะไรได้หญิงสาวคนนั้นส่งสายตามมาหาเขาราวกับกำลังร้องขอความช่วยเหลือแต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรได้เขาก็สะดุ้งตื่นด้วยเหงื่อท่วมตัวและหัวใจเต้นรัว การรู้สึกสะเทือนใจจากฝันนั้นอย่างมากเขาตัดสินใจที่จะเขียนนิยายเรื่องใหม่โดยดัดแปลงจากเหตุการณ์ในฝันเขาตั้งชื่อเรื่องว่า รอยอาถรรพ์ในรัตติกาลและตั้งใจจะบอกเล่าเรื่องราวสยองขวัญที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่าสะพรึงกลัว การเริ่มต้นเขียนนิยายโดยมีตัวละครหลักคือหญิงสาวชื่อแพรที่